ได้แก่หมายเลข รองชนะเลิศอันดับที่สามกุลสตรีศรีตราด ได้แก่หมายเลข ขอแสดงความยินดีกับ หมายเลขสามครับคุณการ์ตูนครับ
หมายเลขสามคุณการ์ตูนบุญญาพรกระจ่างค่ะ
คุณการ์ตูนครับจะได้รับสายสะพายประจำตำแหน่งครับแล้วก็เงินรางวัล หนึ่งพัน บาทครับ
ค่ะและจะได้รับ voucher นะคะในการดูแลผิวหน้านะคะจาก Beauty Bank Clinic ค่ะ
เรียนเชิญหมอแบงค์และก็เภสัชกรสายรุ้งครับมอบ gift voucher ให้กับ คุณการ์ตูนครับ ขอขอบคุณคุณมนตรีครับแก้วประเสริฐ คุณมนตรียังคงอยู่กับเราต่ออีกหนึ่งรางวัลนะครับ